สวัสดีครับสวัสดีครับกลุ่มของพวกเรากลุ่มเครื่องให้อาหารปลาสวยงามอัจฉริยะ
สวัสดีครับ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานที่เราได้ไปไปพัฒนาและได้ศึกษามาครับ
ความเป็นมาและความสำคัญของโครงงานนี้ ก็คือ ปัจจุบันอาชีพการเพาะเลี้ยงปลากำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก แต่เกษตรกรกำลังประสบปัญหาในเรื่องผลผลิตที่ลดลงและขาดทุนจากการลงทุนในเครื่องให้อาหารปลา พวกเราจึงพัฒนาเครื่องให้อาหารปลา เพื่อแก้ปัญหานี้และเพิ่มประสิทธิภาพในการเลี้ยงปลา แต่พวกเราขอปรับเปลี่ยน โดยเราจะศึกษาเฉพาะการเพาะเลี้ยงปลาสวยงาม ภายใต้ขอบเขตที่เราสามารถทำได้ครับ
วัตถุประสงค์
วัตถุประสงค์นะครับ หนึ่ง เพื่อความสะดวกเพื่อความสะดวกสบายในการให้อาหารปลา สอง เพื่อประหยัดเวลาและแรงงาน ขอบเขตที่จะศึกษานะครับ คือ หนึ่ง อ่า ขออภัยนะครับ การการเลี้ยงปลาสวยงาม สอง เครื่องให้อาหารปลาอัจฉริยะที่สามารถบรรจุอาหารได้ไม่เกินหนึ่งกิโลกรัม สาม เครื่องให้อาหารปลาที่สามารถกระจายอาหารได้ในรัศมีไม่เกินหนึ่งร้อยเซนติเมตรครับ ประโยชน์ที่คาดจะได้รับ หนึ่ง สามารถได้เครื่องให้อาหารปลาที่สามารถใช้งานได้ สอง สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ต่อได้ครับ
ซึ่งอุปกรณ์หลักๆของเรานะครับ เราจะมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สองอย่างคือ servo กับบอร์ด Pop เอ็กซ์ ทู ครับ เราจะใช้แบตเตอรี่เป็นแบต LiPo นะครับ อุปกรณ์สำหรับใส่กับโถนะครับ เราจะมีเอ่อขออภัยครับ จะมีปริ้นสามมิติแล้วก็ขวดน้ำครับ ซึ่งหลักการทำงานของมันคือเราจะเขียนโค้ดจำกัดเวลาให้มันทำงานตามที่เราเขียนโค้ดครับ เราจะใช้โปรแกรม Arduino นะครับในการเขียนโค้ด
สรุปผลและอภิปรายโครงงานเครื่องให้อาหารปลาสวยงามอัจฉริยะ โดยการพัฒนาเครื่องให้อาหารปลาอัจฉริยะ สามารถทำงานได้ตามได้ตามปกติ และช่วยให้ให้อาหารปลาได้สะดวกขึ้น โดยระบบอัตโนมัติสามารถปล่อยอาหารปลาได้ตามเวลาที่เรากำหนดได้ ซึ่งช่วยประหยัดเวลาและและแรงงานของผู้เลี้ยง โดยอุปกรณ์ออกแบบมาให้มีความปลอดภัย ทนทาน และก็ไม่เป็นอันตรายต่อระบบนิเวศในในตู้ปลา ซึ่งทำให้ปลามีสุขภาพที่ดี และลดความเครียดจากการจากการที่ให้อาหารปลาไม่ตรงเวลา กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ๋อครับ
ตอนนี้นะครับเราจะมาสาธิตวิธีการทำงานของเครื่องเครื่องให้อาหารปลาสวยงามอัจฉริยะนะครับ โดยโค้ดที่ใช้สั่งการการทำงาน ในขั้นตอนแรกเราจะเริ่มสั่งการทำงานในเวลา แปดนาฬิกา รอบที่สองในเวลา สิบสองนาฬิกา รอบที่สามในเวลา ห้านาฬิกา หรือทุกๆ ห้า ชั่วโมงครับ นี่ครับคือผลงานของเรา เราจะเริ่ม สาธิตวิธีการทำงานเลยนะครับ
ในคลิปนะครับ พวกเราได้สาธิตการทำงานของเครื่องให้อาหารปลาสวยงาม ซึ่งเครื่องให้อาหารปลาของเราได้ถูกออกแบบมาเพื่อตู้ปลาขนาดใหญ่ อย่างไรก็ตาม เพื่อการสาธิตพวกเราจึงได้ทดลองกับโหลปลาขนาดเล็กครับ